สุขภาพแข็งแรงเอ่ออยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง มีการมีงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไป อยู่ดีมีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีชัยตลอดไปนะให้เจริญเจริญนะลูกยิ่งขึ้นเอาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Welcome to Patty Variety Channel ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และทางเราก็ยังมี TikTok ด้วยนะ ไปติดตามกันเยอะๆนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่อง Patty Variety Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ วันนี้เราจะมามอบของขวัญให้กับแม่กัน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 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแม่จะชอบสิ่งนี้หรือไม่ ไปดูกันเลย นี่นะ อันนี้คือของขวัญที่จะให้แม่เรานะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแม่จะให้พรอะไรเรา ไปดูกันเลย อันนี้วันนี้เป็นวันแม่ ขอมอบของขวัญวันแม่ให้แม่นะคะ ขอแม่ลองแกะดูว่านี่คืออะไร เดี๋ยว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 
อืมช่อดอกไม้
สวยไหม
สวย
มีอีก มีอีก
อะไรจ๊ะอืมคืออะไร
ชอบไหม
ชอบ
อ่า ขอพรหน่อยค่ะ ขอพรวันแม่หน่อยนะคะ
ขอให้ลูกอ่ามีสุขภาพแข็งแรงเอ่ออยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง มีการมีงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไป อยู่ดีมีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีชัยตลอดไปนะให้เจริญเจริญนะลูกยิ่งขึ้นเอาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุข ขอให้เอ่อรับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดดีทำดีพูดดี ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแพทตลอดไป
แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะพาแม่ไปกินอาหารข้างนอกที่สามย่านมิตรทาวน์กันนะคะ แล้วเราไปดูกันว่าเราจะได้ไปกินที่ร้านไหนกัน ไปเลย มาถึงแล้วนะคะ สามย่านมิตรทาวน์ อันนี้คือสถานที่รอบๆห้างนะ วันนี้คนบางตามาก เราไปดูกันนะว่าเราจะไปร้านไหนกัน ไปกันเลย เดิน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 ไปร้านไหนดีนะ เรากำลังจะไปร้านไหนกันดี ตรงไปตรงไปตรงไป เรากำลังจะไปกินร้านอาหารกันนะ อันนี้คืออาหาร หิวมากเลยตอนนี้ แต่ตรงนี้ตรงตรงนี้ร้านอาหารไหนน่ากินบ้าง อันนี้คนนะ เราจะเดินไปกิน ไปกันเลย หิวมากเลยตอนนี้ นี่ร้านรอบๆในร้าน Something Together Coffee Club อันนี้เค็มฟูปัง เราไม่กินนะ เราจะเดินไปร้านร้านหนึ่ง เรามาดูกันนะว่าเป็นร้านอะไร ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ชอบไหม เปิดดูดิ เปิดดู เปิดดู
เข้าไปเถอะ มาดูในอะไรเถอะ
ไปงั้นเราเข้าไปกินร้านนี้กัน เอามา เดี๋ยวเราขอสั่งอาหารกันนะ เรามาสั่งอาหารกันนะ เอาอะไรดู เอาเป็นจานจานหรือว่าจะเป็นคนละจานใช่ไหม คนละจานเนาะ มีข้าวเนี่ยข้าวผัด เดี๋ยวจะเอาไปกลับ เอาไปกลับดิพัดหิว ยังมีกลับ เดี๋ยวจะเอาข้าวเนี่ยพัดอยากข้าวนี่ก็ได้ มีข้าวอัญชันด้วย ข้าวไข่อัญชัน ข้าวผัดเขียวหวาน ไอ้นะข้าวผัดปูไข่ดาวก็ได้ หรือจะเอาเป็นเดี๋ยวนะ เอาเป็นกลับแล้วกันนะ กลับเป็นกลับ เดี๋ยวไปกลับ เอาแกงเขียวหวานไหม เอาแกงเขียวหวานกะเพราแบบไม่เผ็ดเนาะ เอาเอา ไม่เอาเหรอ เอาอะไรอ่ะ หมดแล้ว เอาอะไร อันนี้มาผัดผักอันนี้นะ ผัดผัก ผัดผัก ผัดผักรวม เอาอันนี้ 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 นี้ นี้ สามอย่าง นั่งเลยค่ะ เอาแกงเขียวหวานแพนเบสค่ะ แล้วก็เอากะเพราแบบไม่เผ็ดนะคะ ไม่เผ็ดเลยค่ะ แล้วก็เอาผัดผักรวม ผัดผักรวมออรินจิเต้าหู้อ่อน แล้วก็ข้าวเปล่าสอง น้ำแข็งสอง แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งค่ะ แค่นี้ค่ะ เราสั่งเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรารอกินเลยนะ มาอันนี้ก็คือจานแรกนะ เรามาลองกินกันว่าเป็นยังไง มากินกัน เอาเลยค่ะ มาครบแล้วนะ โอเค ครบค่ะ อันนี้เป็นกับข้าวของวันนี้นะ ครบแล้วสามอย่างเรามากินกันเลย ขอขอชิมก่อนนะว่าเป็นยังไง นี่คือกะเพราแพนเบสนะ อืม อร่อย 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 ขอตัวไปกินก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนึ่งทุ่มเก้านาทีนะคะ ตอนนี้เราจะมาสรุป เพราะว่าวันนี้เป็นวันแม่นะคะ ช่วงแรกตอนแรกที่แม่ได้รับของ แม่ก็รู้สึกว่าชอบของที่เราให้ไปนะคะ ทั้งการ์ด แล้วก็ช่อดอกไม้ ส่วนที่เป็นพาแม่ไปกินนะคะ ก็คือที่สั่งมาจะมีสามอย่าง ก็คือจะเป็นแกงเขียวหวาน เป็นกะเพราหมู แล้วก็เป็นผัดผัก ที่ส่วนตัวที่ชอบนะจะเป็นผัดผัก เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันอร่อย แต่หมู หมูมันจะดูแบบ คือมันดูบอกว่ามันไม่อร่อยเพราะมันไม่เผ็ดไง เราสั่งมันหวาน แต่แต่ไม่คิดว่ามันจะไม่อร่อยขนาดนี้ แต่มันก็สมราคาอยู่นะ เพราะว่าเขาให้เยอะ ให้เยอะอยู่ โดยส่วนตัวไม่ชอบเลย แล้วก็แกงเขียวหวานก็พอกินได้ แต่ที่ชอบคือจะเป็นผัดผัก เพราะว่าคือตอนนี้ก็คือจะดูแลสุขภาพอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้โดยรวมก็คือแม่บอกว่าพาไปกินไก่ไป ก็เลย แล้วเพราะว่าแม่เป็นคนที่ขาปวดอะไรอย่างเงี้ย แกก็จะเดินเล่นต่อไม่ไหว ก็เลยพอเสร็จก็คือกลับมาส่งแม่แล้วก็ไปเดินเล่นต่อ ก็คือจะเป็นประมาณนี้ ส่วนร้านร้านที่ไปกินจะอยู่ชั้นล่างเลย ติดอยู่กับอะไรทิม ทิมอะไรสักอย่างที่เป็นสีแดงๆอ่ะ ที่เป็นโลโก้สีแดงๆ ที่ถ่ายให้ดูอ่ะนะ ก็คือจะอยู่ตรงข้ามกันเลย อยู่ชั้นล่างสุดเลย เข้าไปก็จะเจอ แต่มันก็บอกเลยว่า ราคาก็คือแรงอยู่ เป็นหลักร้อย เป็นหลักร้อยแล้วก็เป็นชาร์จ มีชาร์จด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าใครอยากจะตามมาก็ตามมาได้ เพราะว่าอาหารบางอย่างก็ยังอร่อย เพราะว่าครั้งที่แล้วที่ไปกิน ที่ก่อนหน้านี้ที่ไปกินมา เพราะว่าไปจะไปดูก่อนว่าจะพาแม่ไปร้านไหน ก็เลยลองมากินดูก่อน แต่ตอนนั้นที่สั่งจะเป็นเฝอ เฝอเวียดนาม ก็อร่อยอยู่นะ ก็ให้เยอะเส้นเยอะอะไรอร่อย ชอบอยู่ แต่ครั้งนี้ที่ชอบคือจะเป็นผัดผัก แต่อีกสองอย่างก็มันก็กินได้อยู่นะ แต่ว่าแค่ว่าไม่ได้ชอบ ส่วนแม่แม่เขาชอบผัก ผัดผัก อืม แต่ว่าแกก็กินได้น้อยเพราะว่าแกแกบอกว่าแกอิ่ม อืม ก็คือจะประมาณนี้ส่วนมากก็คือจะเป็นแม่ชอบ จะประมาณนี้ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ จะปิดคลิปแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย